ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลตาเซ่ ศาลยายมีศาลตาจันหลักกิโลให้โชคนะครับ อาจารย์ป้อมผ้าวายกลางดึก ไหวน้ำกัน อาจารย์ป้อมมื้อนี้มีเลขเด็ดนำเด้อาจารย์เนี่ย <coughs> ยายมาแต่บ้านใดยาย
มา อยู่บ้านดินแดง
บ้านดินแดง
เออ
แถวใดน้อ
ของรัตนาหนองบัวบาน
โอ้อยู่หนองบัวบานพุ่นบ่
เออ อยู่ตำบลหนองบัวบานนั่นแหละบ้านดินแดง
อืม
มาเยี่ยมพี่น้องอยู่บ้านเจอพี่น้องป่วยก็เลยมาเยี่ยมพี่น้อง
อ๋อ พี่น้องป่วย
เราบ่เคยเห็นเราก็อยากมาเว
ครับ
มาขอโชคขอลาภนำ เรื่องมาก่อนนี้ก็ ไปแวะไปเบิ่งเขาบ่เห็นจักเทื่อก็เลยว่า
ก็เลยอยากแวะมาเบิ่ง
เออ ไปไหว้เพิ่นน่ะเสาะว่าอยากเห็นอยากเบิ่งหาเพิ่นปวดสายเนาะ
แม่น แม่นมื้อแลงเพื่อเพิ่นให้ไป
เออ มื้อแรกหาเพิ่น
เข้าฝัน ครับ ยาย ขอสองโต้นะยาย ยาย
ฮะ
ขอสองโต้
ขอสอง
ครับ ขอกับยายนี่ล่ะสองโต้ ได้บ่ยาย
สัน
เอาเดี๋ยวให้ยายนี่แหละ
เอา
เอายาย
เออ
ขอสองโต้เด้อ
เอา
สองตัวเด็ดๆเด้อแม่เด้อ
เอาเด็ดเด็ดเด้อ เอาให้ออก เอาให้ออก
เด้อแม่เด้อ
เอานั่นมาแล้วตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่ง เอานั่นสองแล้วยาย
จับเป็นเบิ่งตัวใดล่ะ
สองแล้วสองแล้ว
ตัวไหนอันที่สอง
ตัวหน้าที่สอง
อันแรกตัวใด
เอาตัวใดตัวแรกตัวใดตัวที่สองเด้อเบิ่งเอาเร่งเบิ่ง
ตัวนั้นอันแรกแล้วแม่
เร่งเร่งเบิ่ง
ตัวนั้นตัวแรก
เลขหยังล่ะ
เออนี่เลยโต้ไต
ครับตัวแรก
ตรงนี้ล่ะเลข
ตัวแรก
เลขบ่
เลข
เขาสิเขียนเลขไว้อยู่หั่น
บ่เห็นหู
โอ้ย
บ่เห็นหุงเอาพลิกอีกครั้งหนึ่งครับ เออเอานั่นละนั่นละบาดเทนี้
เห็นแล้วเลข ทั้งสุดทั้งแม่
เนี่ยแนวนี้โป้มือน่ะ
ทั้งโปมือ
อาจารย์
เอาเร่งเบิ่งคักๆยาย
เลขยังครับแม่
หืม
ตั้งคืนว่า
ตั้งขึ้นดีๆ
ตั้งคืน ตั้งคืนนี่
อีหยัง
เอาหัวขึ้นเอาหัวลง
อ่ะเร่งเบิ่งเร่งเบิ่งเลขหยังอ่ะ
เลขห้า
เลขห้าโอ
เลขห้าครับผม้
แสดงว่าตาดีแห้ง เลขหยังอ่ะ
56
56
56โอ้สาธุสาธุเอ้า ได้ละสามได้ละสองโต้
ได้ละสองตัว
จะมาของจะมา
บาดเทื่อนี้ ได้เลขห้ากับเลขหก
งามเลย
งามอยู่เด้งามอยู่
อุ้ยขอไทยอีก
สาธุสาธุ
มันออก 66มันสิมาออก556บ่
ครับ
โอเค น่าจะเรียกออกจะใส่เถื่อกัน
56
วันนึงเอาหกหก เอาแต่ของ
เอายาย
1 2 3 4 5 6 7โอ้เหลือ7
บอกเพิ่นยายบอกเพิ่นเด้อ เลขที่จับสีสั้นใดตัวใดบอกเพิ่นเด้อ บ้านโนนแดง
บ้านดินแดง
บ้านดินแดง
ดินแดง
บ้านดินแดงบ้านขามบ้านโพนแค้นนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อโอ้ไกลเติบ
แถวๆวัดโกขา
วัดกก
วัดโกขา วนารามนะ
อ๋อ
อยู่มาที่
ตำบลหนองบัวบาน
บัวหนองบัว อยู่แถววัดกกคานี่บ่
ตำบลเดียวกัน
อ๋อตำบลเดียวกัน ครับอ๋อยาย บอกเพิ่นบอกเพิ่นยายบอกเพิ่น เลขจับได้ตัวใดบนหนึ่งบอกเพิ่นดังๆเด้อเพิ่นจังสิได้ยิน
เด็กจับได้แต่ให้ชื่อให้คิดคันโพธิผายไก่คิวให้เที่ยงก็บอกคุณทีละ
อืม
เขาความผัน
ถ้าสิโพสิพายก็ให้คิวให้เที่ยง ให้ได้สามโต้ตรง
ตาเขาลือเนี่ยสิได้มาอีก
ๆอ่า
สามตู้เนี่ยตรงๆ มาปวดรับ
ครับ
สามตู้
ถือสามโต้สิมาพอดล่ำให้เบิ่งเลย โอ้ เอาออกอิหยังก็56บนหนึ่งก็มาผ่อนได้แล้ว
อย่ามันได้น้อยเลยเนาะ
เออ
อยากได้สามตู้
อืม เออ สาธุ สาธุเอา ไปบอกเด้อหมื้อแรง
ใกล้ๆต้นนั้นมันเป็นเด้อคันที่ออกแบบจัด
ฮะ เลขหยังก่อยาย
56
56
56ว่าหรือสั้นใด
เลขสั้นใดบนหนึ่งนี่
จ้า
โอ้ขอให้ออกเลขยายเด้อ
ออกเด้อ
56เลขงามเลขงาม56 56ยาย ยายสิไปบอกไก่ๆยายว่า
บอกไกลๆว่า
เออเลขตัวใดสิสั้นใดบนหนึ่งบอกเพิ่นเด้อยายเด้อ อ่า
คือไหนล่ะซื้อเพิ่น
บอก ซื้อนี่นี่นี่ยายนี่อ่านหนังสือออกบ่นี่
ออกค่ะ
ฮะ
ออกบ่ยาก
อ่านบ่ออก
ตาจันตาเสียยายมี่ครับ
เออ
นี่ยาย
ครับครับยายบอกเพิ่น
ก็ได้กันเนาะ
ครับกราบเออนั่นแหละยาย บอกเพิ่นยายกราบแล้ว โอเค
แห้งได้ไหม
บอกเพิ่นดังๆฮะ
อีหลี กัน56ออกอีหลีกับไปโบกไปขายเด้อกันสิออกอีหลีก็ไปบอกเป็นจำนั่นเด้อ
ครับ
จำอุ่นให้เด้อกันสิขายอีหลีก็ได้กันพี่สูงล่ะ
อืม
ธุ
สาธุสาธุให้ไปเข้าฝันมื้อแลงบ่ยาย
จ้า
ไปมือแรงเลย
อ๋อยายบอกว่า
ก็ไปสั่งดีเลยเนาะ
ให้ไปซ้ำอีก
แล้วบ่เชื่อ
อ๋อไปซ้ำนี่คือไปฝันอีกเทื่อนึง
เออไปบอกอี
ฝันว่าเลขตัวนี้ล่ะเลขมันสิออก
เลขตัวที่ออกนี่ล่ะ
อ๋อบักฮะเลข56นี่บ่
จ้า
โอ้ยายว่าเราได้56
56 แล้ว
เราได้ยินแล้วล่ะบัดเทื่อนี้
เออ
ได้ยินแล้วยายได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วขอลาแล้วละบัดนี้เมื่อบ้านเมื่อก็เด้อมาจะย่ามพี่น้อง
สิ เออยายอยู่บ้านใดล่ะบอกเพิ่นแหน่เพิ่นสิได้ไป
ไปเยี่ยมผู้ป่วย ไปอยู่บ้านดินแดง
เนาะเพิ่นสิได้ไปเข้าความฝันถูก
เออจ้า
ยายชื่อจั่งใดบอกเพิ่นติล่ะ
เออก็ว่าเออเดินเล่นกับเฒ่าดอน
ยาย เฒ่าดอน
ยายดอน
เออคัน
ยายดอน
ชื่อที่อีก็ชื่อคำนาง
คำนาง
จ้า
เออเราสิได้ไปถามถูกว่าโอ้ยไปบ้านอิหยังเกาะคำแดง
เออ บ้านดินแดง
บ้านดินแดงก่อน
จ้า
ไปหายายดอนก่อน
เออ
เออ
ยายดอน
ตาเซ่เราสิบอกว่าโอ้ยไปยายบ้านยายดอนอยู่บันไดน้อนี่น้อเราสิได้ไปถูก
เออเราก็สินำหาเองสิอยู่ดอก
เออเราสิได้ไปนำหาถูก
แม่งอยู่ไกลทางอยู่
เฮือนอยู่ไกลทางเด้อ
จ้า
ทางกลุ่มไปโรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียน
เลขถูกไปแห้งงามแห้งเลยบาด
ทางขุมไปโรงเรียน
เลขถูกแห้งงามแห้งเลย
ลูกธูปแห่งงามแห้งบ่ประเทศนี้ บ่ยายดอน
แล้วได้สองตัวอาจจะเป็นลางตัวนี้อาจจะเป็นบน
อ๋อเลขธูปสิเป็นเทิงๆ
เออ
98มาแล้ว
98แล้ว
ยากมากเลย
โธ่ทางฝุ่นเลขธูปครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกับยายดอนก่อน
ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะครับตอนนี้
บ้านดินแดง
นะครับ รอลุ้นแบบใจจดใจจ่อนะครับ
เพิ่นบอกว่าให้ไปเข้าฝันมื้อแลง
เออว่าจังซั่น
สาธุสาธุ
จังเลยเนาะเออ
มื้ออื่นเขาเอิ้นว่ามื้อข้าวสากบ่
เขาโดนต้าเขาเหม็นโดนต้า
คำโดนตายายโดนนำเขาบ่
โอ้มันบ่แม่นเขาเหม็น
นี่
บ่
เราจะไปดูเราได้
เราสิไป ได้
เราเป็นไผ่เขมร
เราเป็นไผ่เขมร
อ๋อได้ไผ่เขมร
หยังอย่างคู่อย่างป้าไป
เราเป็นไผ่
บ่
เราคนเขมร
บ่สิไปโดนตาในเขามื้ออื่น
เออเราจังมาขอตัวถือ
โอ้เอาให้มานให้มานให้มาน
เห็นพอเทือแล้วพวกมาเวน
บ่
มันจะเฮาบ่ฮู้เฮ็ดดอก
อ๋อ
ตาก็เลย
อืม
บ่แม่นเขมร
อืม อ่ะขอให้ตาเซ่ยายมีตาจันไปเข้าฝันเด้อ มื้อแลงมื้อแลง มื้อข้าวสากอีกต่างหากมื้อโดนต้าอีกต่างหาก
มาแล้วตัวนี้
ฮะเดี๋ยวรุ่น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 ตัวแรกตัวอีหยัง
9
9
8
8
6
6
ครับ
986
986ครับผมท่านผู้ชมครับ
ยายจับได้56โอ้เรียงกันเลยเด้นี่
เรียงเลยครับเรียงเลย
5 6 7 8
9
9
ขาดแต่7ตัวเดียว
โอ้
ลางที่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นบนเนาะครับเนาะตัวนี้
ตัวนี้เป็นเลข3ตัวเลขบนครับ
ครับผมท่านผู้ชม
986อ่ะเดี๋ยวสิไปส่องให้เบิ่งเด้อคุณผู้ชมเด้อ
6ครับผมเลข
เดี๋ยวสิไปส่องให้เบิ่งอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
งาม
งามบ่เลยบ่
พวกนี้งาม
เอา ชัดเจนชัดเจน986
986ครับ
ชัดเลยบัดเทื่อนี้ ชัดชัดชัดหรือผู้ชม FC สิแนมเห็นตัวใดน้อนี่เนาะ
6กับ9ตัวเดียวกันนะครับเด้อ
เนาะ
ครับ
986 986 986
ครับ
เลขพี่น้อง
อืม
ยายเสียงเซียมซี่ได้
5
56
5 6
โอ้เลขพี่น้องนี่ตัวนี้ก็เลขพี่น้องเลยนี่
มีแต่พี่น้องไปดิ
อืม
โอ้มีแต่พี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งญาติ
มีแต่พี่น้อง
เออ
พี่น้องไปเบิ่งกัน
เลขมื้อนี้
นั่นก็ลูก
งานแซนโดนต้างานแซนโดนต้ามีแต่พี่น้อง
ครับ
แม่
อ๋อ อยู่โรงพยาบาลใดล่ะ
บ้านกาบเซิง
โอ้ปามาแต่กาบเชิงพุ่นบ่นี่
เออ
ปาดติโถ่
เขาอยู่บ้านตะเคียนเขามาโรงพยาบาลกาบเซิง
บ้านตะเคียน
เออบ้านตะเคียน
อบต.โคกตะเคียน
เออ
อ๋อ บ้านตะเคียนบ้านอบต.โคกตะเคียนนะ กาบเชิงกาบเชิง
ล่าเพิ่นที่ละ
เอาล่าเพิ่นบ่เทื่อนี่ล่าเพิ่นเด้อ สาธุสาธุสาธุ
ลาอยู่ไสลาอยู่คุณหรือลาอยู่นี่
เอามาล่านี่ก็ได้มาล่านี่ก็ได้แล้วแต่ยาย
มองได้ก็ได้
เอาแล้วแต่ยาย
เบิดหลายเนาะ
ครับ
ไปกราบไกลๆนี่แหละ
เออกราบเพิ่นใกล้ๆเพิ่นสิได้ยินเอาเอาเลย สาธุสาธุ มื้อแลงไปย่ำเด้อมื้อแลงนี่ ได้ตัวใดบอกเพิ่นติล่ะได้บอกตัวใดได้บอกเพิ่นแหน่เด้อ
นี่ก็หางซื้อเลย
สาธุสาธุ
ถือได้ เก้ายังก็986
986
986
กับ
กับ56
56เออ สาธุสาธุเอายาย986กับ56เด้อยายเด้อ
สามตัวสิมาผ่อนล่ำให้เบิ่ง
ถือสามตัวสิมาผ่อนลำให้เบิ่ง
แกเลขคือกัน
อืม
เลขนี่
ถือเด็กดิอ่ะ ครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุไปเข้าฝันย่ำมือแรงเด้อ ย่ำมือแรงย่ำมือแรง ยายบอกเพิ่นตัวใดก็บ่หนึ่ง986กับ ยาย
56
เฮ้
เออ
อิหยังก่อยาย
เซียมซี่
จ้ากับ56แล้วว่าเขา986
56กับ986แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ